กราบเรียนท่านผู้เฒ่าผู้ใหญ่และท่านผู้มีเกียรติ
นี่เต่าเลยตักตักเลยเต่าก็
ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาส อันเป็นมงคลยิ่งที่เราได้มาร่วมแสดงความยินดีในวันคล้ายวันเกิดของคุณสนธิ ลิมทองกุลกระผมนายวินเวศ ศรีหงส์ครับกระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้มากล่าวคำอวยพรในนามชมรมเราชาวมอญแทนคุณแผ่นดินสยามและภาคีเครือข่ายมูลนิธิเทพารักษ์ เพื่อมอบความเคารพรักและชื่นชมในการเป็นนักสู้ผู้จุดประกายความคิดของท่านกระผมขออนุญาต น้อมนำบทกลอน แห่งความ ปรารถนาดีมาขับขานมอบแด่ท่านดังนี้ครับ สุนธิคือมงคลขอพรอันศักดิ์สิทธิ์คือคนแห่งความคิด คนจิตให้อันพรรษา กล้าสู้เพื่อความจริงอายุยั่งยืนนานเป็นสิ่งที่ชื่นชมร่วมด้วยบุญบารมีขออาราธนาคุณ ความดีทั้งปวงจงปกป้องคุ้มครองให้ท่านประสบแต่ความ สุขความเจริญยืดหยัดยังเข้มแข็งตลอดไปครับ สุขสันต์วันเกิดครับขอขอบพระคุณครับ
ดังๆหน่อย
ใช่
ดังๆ
นนการเมืองต้องพ้นจากโรงพิมพ์เล็กๆสร้างแรงใจให้คนก้าวมาต่อสู้
ดัง
มุ่งสู่การเมืองสับสน พันธมิตรก่อกำเนิด เพื่อชาติเพื่อทำนำชัยเสื้อเหลืองรวมพลัง พิทักษ์ศักดิ์ศรีของไทยแม้ต้องโดนลอบยิงร่างกายบอบช้ำพลันแต่หัวใจยังสู้ คนนี้ไม่เคยคิดจะถอย เส้นทางชีวิตยาวนานมีค นมีลงตามกรรมแต่ทุกอย่างก้าวที่เดิน ไม่เคยละเลยสักคำวันนี้ยังคงยืนหยัด นำเสนอด้วยความจำให้คนไทยตื่นรู้ สู้เพื่อความถูกต้อง โอ้พี่น้องชาวมอญที่ร่วมแผ่นดินไทยเราขอฝากความหวังด้วยดวงใจอันใสคุณสนธิเป็นส่วนหนึ่งที่พึ่งของเราชาวมอญและชาวไทยขอให้คุณเป็นแสงนำทางพาพวกเราพ้นภัย
ครึ่งท่อนครึ่งท่อนยังยัง ได้ครึ่งท่อน
พันธมิตรก่อกำเนิดเพื่อชาติเพื่อธรรมนำชัยเสือเลืองรวมพลัง พิทักษ์ศักดิ์ศรีของไทย แม้ต้องโดนลอบยิง ร่างกายบอบช้ำพลันแต่หัวใจยังสู้ คนนี้ไม่เคยคิดจะถอย ขอคุณธรรมนำพาพลังความดีไม่มีวันสิ้นเพื่อพื้นแผ่นดินไทย เพื่อเสรีภาพและถิ่น ความหวังยังส่งนำให้เราสู้บนความจริง คุณสนธิ ลิ้มทองกุล คือยามเฝ้า แผ่นดิน
คุณสนธิจงอายุยืน
คุณสนธิจงอายุยืนคุณสนธิจงอายุยืน